Penshoppe นะคะ ตาแหลมมากค่ะ แถมยังโชคดีนะคะ เลือกไม่ผิดคนซะด้วยค่ะ เขาค่ะมีพรีเซนเตอร์นะคะหลายคนค่ะ แต่ว่าที่เป็นไอดอล K-pop นะคะ นอกจากน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ของเราแล้วค่ะ ก็ยังมีหนุ่มชาอึนอูอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าลิซ่าค่ะนั้นฮอตมากๆนะคะในฟิลิปปินส์ค่ะ ก็ดูได้จากนะคะป้ายโปรโมทโปสเตอร์ต่างๆค่ะ ที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าร้านนะคะ หรือว่าตามสองข้างถนนนี่ก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ และก็มักจะมีบรรยากาศค่ะ ต่อแถวซื้อนะคะ กันแบบเนืองๆค่ะ มาให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะ เมื่อคอลเลกชันใหม่ๆของลิซ่านั้นปรากฏออกมานะคะ แล้วปีนี้ค่ะก็มีข่าวดีด้วยนะคะว่าแบรนด์แบรนด์นี้ค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะจาก the Mega Fashion Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในฐานะนะคะที่เป็นแบรนด์ท้องถิ่นค่ะที่ที่ได้รับความนิยมนะคะ หรือว่าทรงอิทธิพลมากที่สุดค่ะของฟิลิปปินส์ในปีนี้อีกด้วยเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าปังปุริเย่มากๆเลยนะคะเนี่ยแหมแต่ว่าจะปังมากกว่านี้นะคะ ถ้าจับพรีเซนเตอร์นะสองคนนะคะที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยค่ะมาร่วมเฟรมด้วยกันนะคะ เอ๊ะ หรือว่าคุณคิดว่ายังไงนะคะอ่ะก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ ถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะของแบรนด์ Penshoppe ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเลือกไม่ผิดคนนะที่จับน้องลิซ่าเนาะมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ส่วนอีกเรื่องค่ะที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือ วาย จี ค่ะ มีการเตรียมเปิดนะคะร้านคาเฟ่ค่ะ ตรงข้ามกับตึก วาย จี กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งเห็นว่าจะใช้ชื่อว่า The Sami นะคะ แต่ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยน่าจะอ่านว่า The สามีเนี่ยแหละค่ะ เป็น The Sami Cafe นะคะ จะเปิดตัวค่ะในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เท่าที่เห็นจะมีชั้นที่สองด้วยนะคะ แบบนี้เนี่ยสายปาปารัสซี่น่าจะชอบนะ เพราะว่าสามารถนั่งส่องนะคะ ศิลปินค่ะ เวลาที่เขาเดินเข้าออกตึก วาย จี ได้แบบสบายๆนะคะ ก็ เอฟ ซี ค่ะ ก็คงจะไม่พลาดนะคะ แล้วก็งานนี้ก็เป็นข่าวดีเนอะ จะได้ไม่ต้องไปยืนรอนะคะ ในอากาศหนาวๆนะที่เกาหลีค่ะ ตอนนี้มีร้านคาเฟ่ให้เข้าไปนั่งจิบกาแฟรอนะคะ ศิลปินของตัวเองอะเนาะแอดก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ เป็นภาพบรรยากาศทั้งหน้าตึก วาย จี นะคะ แล้วก็ความสำเร็จค่ะของสินค้าที่มีน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ของเราเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า